ถ้ามองเอาตามจริงนะเหมือนเคสเอาลูกมาซื้อแทนอ่ะเพราะว่าร้านเป็นของคุณพ่อคุณแม่ไง
ใช่
ลูกไม่มีอาชีพถือว่าไฟแนนซ์ช่วยแล้วนะ 17 18นี่ผมยังเดินเที่ยวห้างอยู่เลย
ถึง อืม
ยังไม่รู้จักหาเงินเลยลูกค้าอายุ20ปีเนี่ย
อืม
ย่าง21เนี่ยจริงๆเป็นผู้ซื้อได้นะ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับโอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
อายุเท่าไหร่ถึงจะออกรถได้อ่า
เจอบ่อยนะ
ใช่วัยรุ่นสร้างตัวช่วงนี้
ลูกค้าบางคนมา18 19อยากซื้อรถแล้วอ่ะ
อืมใช่
นะครับอยากจะเช่าซื้อรถนะครับ
เดี๋ยวนี้เด็กอายุ18ก็ทำงานแล้วเนาะอืมเขาก็มีอาชีพ
17 18 19นี่เขาทำงานมีอาชีพมีรายได้เยอะแล้วอ่ะ
อืมไม่เหมือนสมัยเรา
สมัยเรานี่ยังเล่นดิดลูกแก้วอยู่เลย
<laughs> ใช่เหรอ17 17 18เด็กลูกแก้วอยู่โรงเรียน
17 18นี่ผมยังเดินเที่ยวห้าง